Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมนะฮะน็อตคนเดิมเพิ่มเติมคือ Minecraft นะฮะวันนี้มาอยู่ในMinecraft นะฮะ แต่วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 1.9 นะครับก็ตอนนี้ก็เล่นในเวอร์ชัน 1.9.4 นะฮะก็น่าจะใหม่ที่สุดแล้วนะครับโอเคเราจะเป็นชีวิตรอดนะโอเค ไปสร้างโลก เร็วเร็วเร็ว โอเคโอ้โหเกิดในหิมะนะฮะ โอเค ในหิมะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ก็โอเคแล้วแหละเนาะ ก็ มันมีอะไรเปลี่ยนไปโคตรเยอะนี่ สามารถถือไอตัวเกม 1.9 สามารถถือ2มือได้ด้วยฮะนี่ มันสามารถถือเอา ต้องแยกกัน นี่สามารถถือ2มือนะกด F เพื่อเปลี่ยนใช่ไหมวะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะอันนี้มันบล็อกเดียวกันไง โอเค โอ้โหหิมะหมดเลย ไม่เป็นไรฮะ โอเคมีเหมืองอยู่ตรงนี้นะ จะตัดไม้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค <coughs> เวลาเราจะเอาของขึ้นนี่มันมี reload เลยฮะแบบ นี่ดูนะ ปึ๊บแต่ก่อนเราสามารถเอาของขึ้นได้แบบเร็วเลยใช่ไหม แต่อันนี้มันจะมี reload นะเห็นไหมนี่ตรงเนี้ยตรงเป้านะเห็นไหมมันจะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆดาบนะฮะมันจะ reload โอเค ตัดไม้ก่อนนะครับ <coughs> ไปรีบตัดไม้ เร็วเร็วเร็วถ้ามีคนถามว่า Minecraft The Sim ยัง cast อยู่ไหมก็ cast อยู่นะฮะแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรนิดนึงนะครับก็ cast อยู่แหล้วเนาะ วันเสาร์นี่นะฮะผมจะเอาลงนะครับโอเค เดี๋ยวไปอีกมันมีแต่อันนี้ว่ะ มี คาบกล่องคาบก่อนแล้วกัน โอเค เห็นไหมมันจะมี reload ด้วยและก็อย่างที่สองนะเวลาเราตีมันจะแต่ก่อนเราตีได้ทีละตัวใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันตีครั้งเดียวมันรวบเลยฮะแบบ กี่องศาไม่รู้นะมีกระต่ายด้วย เฮ้ยกระต่ายกระต่าย ฆ่ากระต่ายฆ่ากระต่ายมีเนื้อไหมวะ ไอ้บ้ากระต่ายมันเร็วเกินนะเดี๋ยวเราไปหาที่ดีๆกว่านี้แล้วเนาะ รู้สึกว่าที่นี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ ไม่ชอบหิมะไม่รู้เป็นไร ดูดิมันแบบ <laughs> มันไม่มีอันนี้เลย ไม่มีต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแล้วกัน โอ้ยบ้า ฆ่าความหิว เฮ้ย กระต่าย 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 กระโดดเดวเดวกระโดดเดวเดวกระโดด เอ้ย อย่าพึ่งดีวะ เอ้ยอะโอ้โห ได้เนื้อกระต่ายมา กินได้ไหมเนี่ย กินสงสัยกินได้แต่อันนี้ โอเค พอเพิ่มได้นะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเป็นเกาะแค่นี้วะ มีทางไปอยู่มั้ง โอเค ประมาณเท่านี้ เอาอยู่ตรงแถวๆนี้อะเนาะ มันกว้างดีนะ มันจะได้สร้างอะไรได้นี้ แต่ผมไม่ค่อยชอบหิมะเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไรนะ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ โอเค เฮ้ย เจอบ้านอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่เคยเห็น อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีที่นอนข้างใน โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า สามารถทำเป็นบ้านเราได้เลยนี่ จริงๆด้วยเนี่ย โอ้โห มีให้ครบเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห มันมีทางเข้าอยู่ไอ้บ้า แล้วไปขุดทางนั้น ทำมะเขืออะไรเนี่ย โอเคฮะ เราก็ทำอันนี้เป็นบ้านเราเลย <laughs> โอ้โห เป็นบ้านเลยว่า สำเร็จรูปอ่ะ บ้านหิมะนั่นเอง เอาทำไมได้เป็นประตูนี้วะ ไม่รู้ฮะ ก็เอาประตูนี้ โอ้โห ได้ประตูมาตั้งเยอะ โอเค เดี๋ยวเราครับกล่องก่อนแล้วกัน กล่องพอไหม โอเค กล่องเก็บของพอนะฮะ ปึ๊บ โอ้ วางซะตรงนี้เลยบ้า <coughs> เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้เอาออกได้ไหม โอเค ปึ๊บ เก็บของก่อนนะฮะ โอ้โห อันนี้เอาไปปลูก โอเค ตรงนี้เป็นไฟแล้วกัน <laughs> เนาะ จะไปหาตัดไม้ อันนี้เรามีไม้หรือเปล่า <coughs> มีอยู่ดีกว่า แต่เราทำสติ๊กเราก็หมดแล้วเนาะ ต้องไปหาไม้อีกฮะ โอเค <coughs> โอ้โห ตอนนี้เราหิวมาก คือแบบหิวโคตรๆอะ เรามีโอกาสตายฮะตอนนี้ เพราะว่าเราหิวเกิน เอานี้ออก โอเค <coughs> โอ้ย เจ็บคอ โอเค โอเค ปึ๊บ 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 นะ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห ก็ตาย ไม่มีแบบ ไม่มีแกะ ไม่มีนู่น ไม่มีนี่เลยฮะ ตายหาแล้ว ไม้ก็แทบจะไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย และข้าวจะมีไหมเนี่ย <coughs> เนี่ย เราได้ซีดมาแล้ว โอเค เราได้เมล็ดข้าวมา เราก็พอจะทำขนมปังกินนะครับ โอเค ตัดไม้ก่อนเนาะ ตัดไม้ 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 โอ้ย ทำไมเสียงแหบจังวะ เป็นไรไม่รู้นะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคตัดไม้เรียบร้อย เร็วเร็วเร็ว จะข้ามยังวะ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงนะตอนนี้โอเคบ้านเราอยู่ตรงนู้นเนาะ เดี๋ยว เท่านี้แหละเดี๋ยวเราลงเหมืองด้วยเราฆ่ากระต่ายกระต่ายตัวนี้มันตัวเล็กอยู่มันจะ drop เนื้อให้เราไหมไม่รู้เดี๋ยวเราอย่าไปพึ่งไปฆ่ามันดีกว่านะฮะ โอเคกลับบ้านก่อนตอนนี้ <coughs> คือตอนนี้ต้อง save ให้ได้อะ โอ้โหค่าความหิวไอ้บ้าเดี๋ยวนะ ระดับความยากเอาเป็นขอปลอดภัยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวรอมืดก่อนเดี๋ยวแม่ง เพิ่งเปิดมาตาย <laughs> นะครับโอเค เดี๋ยวได้เก็บของเดี๋ยวครับของดีบ้าเอ้ย <coughs> ครับของครับของ โอเคดาบดาบดาบเฮ้ยดาบดาบอย่าเพิ่ง ยังไม่สำคัญโอเค ไปลงเหมืองก่อนนะ เหมือง อยู่ไซ โอ้ยเหมืองแถวนี้ไม่มีเลย <coughs> เดี๋ยวเราทำเหมืองตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นทางลงไปอ่ะ ขุดลงไปเลย โอเค โอเคเนาะ <coughs> โอ้ย โคตรเจ็บคออ่ะตอนนี้ <coughs> เสลดเต็มคอเลยฮะ <coughs> โอเค ก็ได้แล้วเนาะ หิน ขุดหินขุดหิน โอ้โหเราเดินมาแม่งเจอบ้านแบบ สำเร็จรูปให้เราเลย ก็โคตรโอเคอ่ะ เป็นบ้านหิมะนะฮะสำเร็จรูป เราไม่ต้องสร้างบ้านเลยที่นอนอะไรครบนะฮะไม่ต้องหาแกะไม่ต้องอะไร นะครับ โอเคโอ้โห <laughs> ค่าความหิวเพิ่มขึ้นฮะ โอเคเดี๋ยวขอวันนึงแล้วกันนะครับค่า <laughs> มันยากเกินไปนะฮะโอเค ก็ได้หินมา ทำพิษแอด หินนะ เคสติ๊ก โอเค โอเคเอาไอ้บ้ารีบเกินไปแล้ว นี่ โอเค ไม่มี โคเหรอวะ มีโคไหม มีโคหรือเปล่า <coughs> ต้องไปตัดไม้เพิ่มไหมเนี่ย ดูท่าแล้ว เดี๋ยวขอไปตัดก่อนแล้วกันนะฮะ ไม้แถวนี้ มันไม่มีเดี๋ยวเราเอาไม้อ่อนมาปลูกแถวนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โหอ้อยนี่รู้สึกว่าปลูกไม่ได้ จริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าหนาวไงไม่ได้หน้าหนาวหรอกมัน หิมะไงมันเลยปลูกไม่ได้นะ นี่แหละผมเบื่อตรงเนี้ย โอ้โห ต้นอ่อยเต็มเอ้ยต้นอ่อนเต็มเลย <coughs> เคเต็มเลยฮะต้นอ่อนเดี๋ยวเราเก็บต้นอ่อนนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยหรือเราเอาทรายมาละ เฮ้ยเราต้องใช้ทรายอะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทรายทราย <coughs> โอเคทรายมา อันนี้เราต้องวันแรกเราต้องเก็บของให้ได้เยอะๆนะฮะ โอเค นี่คือเราจะเล่นเอาชีวิตรอดแบบไม่เสกอะไรเลยครับเพราะว่ามันเสกไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหม game mode ไม่ได้นะฮะ เนี่ย game mode ไม่ได้ เพราะผมเลือกเป็นเอาชีวิตรอดนะมันก็ไม่สามารถ game mode ได้นั่นเองนะครับโอเค เอ้าอะไรเด้งเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> อะไรเด้งไม่รู้ เดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเราเผา เอาทำไม่ได้แล้วเหรอโอ้ทำได้อยู่ต้องเอาวางข้างบน โอเค เนี่ยโอ้โหเริ่มดึกแล้วอ่ะ ตอนนี้เริ่มดึกแล้ว อยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคพอใหญ่แล้วกัน โอเค โอเค <coughs> หมดเรียบร้อย นะครับ เหมืองเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันเนาะให้มัน set home ก่อน เดี๋ยวเผื่อตาย <laughs> โอเคมืดยัง สามารถนอนเฉพาะตอนคืนโอ้โหไอ้บ้ามันจะกลางคืนแล้วเนี่ยมันเย็นแล้ว <coughs> โอเคขุดก่อนแล้วกัน อยากได้เหล็กอยากได้เหล็กเนี่ย ไม่มีเหล็กอีกไอ้บ้า <coughs> แค่ตอนดึกนะตอนนี้ ดึกมากฮะตอนนี้ ก็มีหนัง กระต่ายเนาะแล้วก็โต๊ะโอ้โต๊ะ เฮ้ย รู้สึกว่าเสียงกล่องมันจะเปลี่ยนไปดูนะ ดู น่ะเห็นไหมเสียงกล่องมันจะเปลี่ยนไป ประตูด้วยฮะเสียงมันจะเปลี่ยนไป หรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งด้วยพวกแบบ monster นะ มันจะแบบว่า อะไรวะเขาเรียกว่า มันจะมีท่าทางแบบใหม่อ่ะ นะฮะมันจะมีท่าทางแบบ skeleton มันก็จะทำท่าทางแบบใหม่นะแบบ แต่ก่อนมันก็จะเดินเฉยๆเนาะใช่ไหมวะน่าจะใช่นะฮะก็มันจะมีท่าทางแล้วก็มีเสียงด้วยนะมีเสียงมันด้วยน่าจะใช่นะ ก็ได้ลองแบบ demo มาแล้ว โอเค ลงไปลงเหมืองก่อนเฮ้ยถ่านเราได้แล้วหรือยังวะ <coughs> ถ่านได้ยังถ่านโอเค ถ่านไปสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค โอเคฮะ โอเค <coughs> นี่กด F แล้วมันจะเปลี่ยนนะ โอเค ลงทางนี้ดีกว่าเนาะ รู้สึกว่ามืดแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขอปักทอสก่อนแล้วกัน <coughs> โอเค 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 เร็วเร็ว คือหลาย part แน่เนี่ย นะฮะ มีอะไรทำอีกเยอะเลยนะครับ โอเค ขุดไปก่อนนะตอนนี้ เฮ้ย นึกว่าเจอเหมืองไงบ้า โอ้ เอาเหมืองมาให้หน่อยดี เฮ้ย หินอะไรวะ ไม่เคยเห็น โอ้โห หิน รูปแบบใหม่ โอ้โห ทอส โอเค อุ้ย เราเจอ อันนี้กวดแล้ว ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เขาเรียก กวดนะ แล้วก็จะ เป็นสัญญาณว่าเราถึงเหมืองแล้วนะ ถ้าเราขุดกวดออก มันจะเป็นเหมืองหรือเปล่า เห็นเขาพูดกันแบบนั้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ โอเค โอเค เอากวดออกให้หมด กล่องคราฟดีกว่า โอ้ยบ้า ไม้ โอ้โห กล่องคราฟอยู่ข้างบนก็มี เสือไม่เอามา โอเค เดี๋ยวต้องไปตัดไม้อ่ะ คือแบบว่า ไม้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากฮะ ในการเอาชีวิตรอดเนี่ย ขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดไม้ไปนี่ทำอะไรไม่ได้เลยก็ว่าได้นะ โอเค โอเค โอ้โห ไม้ ต้นไม้อยู่แบบไกลอ่ะ มีซีดีไหม ขอซีดิ ทำอาหารกิน โอเค ได้มา2ละ ขออีกอัน ขออีกอัน โอเค ได้อีก2อันเลย double เฮ้ย เราเจอแล้ว เราเจอแล้ว เราเจอฟักทอง ฟักทอง เดี๋ยวข้าสิไปเอาเด้อ เดี๋ยวข่อยสิไปเอาเลย <coughs> รอข่อยก่อนเด้อ ไปเอาฟักทองฮะนั่นนี้ โอ้ ปลาหมึก ปลาหมึก โอ้โห กระต่ายเต็มเลย เฮ้ย กระต่ายตัวใหญ่วะ โอ้ยังไม่เต็มที่นะ เดี๋ยว คือกระต่ายนี่เป็น พูดไงว่าทำให้ ความหิวของเราเพิ่มเลยก็ว่าได้นะ ในสถานที่ แบบนี้นะ ก็มันจะไม่มีแกะ ไม่มีหมู ไม่มีอะไร มีแต่กระต่ายเนาะ น่าจะใช่นะ แกะยังไม่มีอ่ะ ถ้ามีแกะยังพอกินเนื้อมาได้นะ เพราะว่า มันน่าจะมีเนื้อนะ ใช่ไหม ใช่แล้วนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ โอเคกลับบ้าน แล้วโอ้บ้านอยู่นู่น <laughs> เดี๋ยวหลงอีกหลงแล้วชิบหายเลย ชิบหายไปวอดเลยนะ โอเค คุณนี้ออกคุณนี้ออก โอเค เดี๋ยวเอาไปให้หมดนะฮะ อย่าให้เหลือ เอาไปให้เบิดอย่าให้เหลือ เดี๋ยวเราทำสัญลักษณ์ดีกว่าเดี๋ยวหาบ้านเราไม่เจอนะครับโอเค ไปกลับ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  ปลาหมึกปลาหมึกไม่ต้องไปยุ่ง <laughs> ปลาหมึก โอเคตัดมาสักหน่อย โอเค เฮ้ยเราได้ต้นอ่อนมันมาด้วยวะ <coughs> โอเคตัดไม้ตัดไม้ โอ้โหแถวนี้ คือแบบหาอาหารยากนะนอกจากจะกินขนมปังกับ แอปเปิลนะครับโอเค ก็ อาหารใน ที่แห่งนี้ก็มีคือ กระต่าย แอปเปิล น่าจะประมาณนี้เนาะโอเค เราสร้างบ้านเพิ่มดีกว่าไหม ไม่หรอกเดี๋ยวเราอยู่นี้ก่อนเพราะว่าเรา ยังกากๆอยู่อะ รอโหดๆก่อนนะ ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่านะครับโอเค ครับอะไรวะ <laughs> กูจะมาคราฟอะไรเนี่ย เฮ้ยกูจะมาคราฟอะไรวะ อะไรวะ อ๋อรู้แล้ว ไอ้บ้าเอ้ย จำไม่ได้ว่าจะคราฟอะไร <coughs> โอเค ลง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  ทางนี้ใช่ไหมโอเค ต้องขุดข้างบนนะเนี่ยมันจะได้เดินเร็วๆนะ โอเค ถึงแล้ว ขุดก่อน เดี๋ยวปักทอดก่อนเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมไม่เห็นนะครับ โอเค ขอให้เจอเหมืองอ่ะพูดจริง อย่าว่านะไม่มีอ่ะ หรือว่าไม่มีวะเหมือง <coughs> โอเค รู้สึกว่าจะไม่มีเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ 1.9 นี้ไม่สามารถตีรัวได้อีกแล้วนะครับจะเป็นตีจึ๊บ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 เอานะฮะ <coughs> ขนาดขุดยังไม่มีรัวเลยฮะดู ไม่น่าจะมีเหมืองว่าแถวๆนี้เนี่ยมีแต่กรวด อีบ้า ไม่มีหรอกฮะเดี๋ยวได้ขุดลงไปก็ได้ปะ โอ้โหไม่มีเหมืองให้กูอีก ไอ้บ้าเอ้ย <coughs> ลงไป เฮ้ย เมื่อกี้ผมวางยังไงวะ เฮ้ย กดคลิกขวามันจะวางเหรอ เฮ้ย จริงๆด้วย เฮ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว คลิกขวาคือ มันจะวางด้านซ้าย แต่คลิกซ้ายมันจะ ด้านขวาใช่ไหม โอเค รู้แล้วเนาะ อันนี้ ก็คือแบบว่าถ้าเรา เอาอาหารไว้ตรงนี้แล้วเรากดคลิกค้างมันก็จะกินนะครับ ใช่ไหมวะ เออ น่าจะใช่เนาะ เอ้ย อาหารเราก็ยังไม่มี ปรับเป็นปานกลางก็ได้ ง่าย ปานกลางเนาะ ประมาณนี้เนาะ ยากเกินไปนะ เออ ลงไป ลงในเหมือง โอเค รู้สึกว่าไม่มีอะไรเลย <coughs> โอ้โห เจอโคแล้ว โอ้โห ดีใจที่เจอโค <laughs> ไอ้โคนะครับ เดวิลอีก เดวิล อ๋อ เดวิล รู้สึกว่าแถวๆนี้จะมีเหมืองนะ ขอละ มีเหมืองไหมบ้า เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว มีเหมือง มีเหมือง ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณอีหลี โอ้ ได้พบเจอกับเหมืองแร่ อันใหญ่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เกือบตกว่ะ เฮ้ย พัง เดี๋ยวเราทำทางลงไป อย่าพึ่งว่า เดี๋ยว อย่าพึ่งดีกว่านะฮะ เดี๋ยว part หน้าค่อยมานี้แล้วกันเนาะ มีอะไรไหม โอ้ โอเค อยู่เหมืองนี้น่ามาสำรวจนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ทำอันนี้ไว้แล้วกัน <coughs> ใส่ประตูไว้เนาะ กันนะ เดี๋ยวเราทำทางลงดีกว่า ติด ปึ๊บ ทำทางลง ทำทางลง ทำทางลงอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ไอ้บ้า เฮ้ย ต้องมีบันไดทางลงอ่ะ เออ คือ เออ เดี๋ยวไปเอาบันไดก่อน ไม่ต้องขึ้นไปเอาก็ได้ ครับเอา เออ นี่ไง ครับเอาก็ได้แล้ว นี่ ได้แล้วนี่ โอเค อีกอันหนึ่งเอาไม่ได้ บันได บันได เอาครับยังไงวะ เฮ้ย จำไม่ได้แล้วว่า เอ้า มันเปลี่ยนแบบใหม่เลยอะ ผมไม่รู้เลยนี่ คือเนี่ย ตามจริงวางแบบนี้มันจะเป็นรั้ว อ้าว งงเลย กูนี่งงเลยนะครับ ก็เสียไม้ฟรีเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกัน เนาะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์คำติชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว